สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็สิมาปล่อยงัวออกจากอันนี้เนาะ ออกจากสวนนี่แหละ เพราะว่าผูกให้เพิ่นเล็มหญ้าอยู่สวน ตอนนี้มันก็แดดฮ้อนสวายแล้วพี่น้อง ก็สิผูกแต่งัวเถิกสองโตแหละ บักดำกับบักขาวนี่แหละเนาะ หมู่เพิ่นพู้นพู้ กินอยู่เดิ่นไร่อ้อยพู้ สิปล่อยให้เพิ่นไปกินนำหมู่เพิ่น แล้วก็ให้เพิ่นออกไปนำหมู่ก่อนเนาะ แล้วก็สิตัดหญ้า ตัดหญ้าแล้วเอิ้นเพิ่นมากิน ถิ่มออกให้เพิ่น เพิ่นกินนำกันหลายๆโตเนาะ บ่าวอันนี้บ่าวขี้ฮ้อนพี่น้อง สวายแล้วก็ผูกตากแดดบ่ได้ มักซนฮ่ม สิเอาออกทีละโตเนาะ จูงไปส่งอยู่ประตูทางออกพู้นแหละ แล้วเพิ่นก็ย่างไปนำหมู่เองเพิ่นเนาะ บักโตนี้ไคแน่เนาะ ขาว เพิ่นหาตอกหลักย้ายเอาก่อนพี่น้อง ป้า ป่วงแหนใหม่ เฮาก็สิเอาไปนำอยู่บ่ หลักนี่บ่เอาไปดอก แกะออกแต่เสือกเนาะ หลักก็เผื่อมื้อใหม่อยากผูก โอ้ สิจูงไปส่งเพิ่นอยู่ประตูทางออกพี่น้อง บัดนี้จั่งสิมาจูงบักดำออกเนาะ จูงบักขาวก่อน ไป ไป มาไว้ ออกไปอยู่นำหมู่ไป ปล่อยเพิ่นออกนอกฮั้วพี่น้อง พู้นหมู่อยู่ไร่อ้อยพู้น แนมหาหมู่แล้ว บักดำ ไป ออกไปกินนำหมู่เนาะ บ่าวตัวนี้ขี้ฮ้อน อยากออกแฮง หันดงๆออก ออก ออก พอดีสิเกี่ยวหญ้าถิ่มออกให้กินดอก หันไปแล้ว งอกงอก บ่าวขาวนะชอดพู้นนะ เพิ่นพากันไปกินน้ำสองโตเพิ่น เออ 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 เอิ้นงัว อือ อือ พี่น้องเอ้ย อือ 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 บักขาวกับบักดำเบิ่ง โอ้ย เช้านี้หันมา อือ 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 ฮู้จักเด้ ฟูฟูฟู โตอยู่ไกลๆบ่ได้ยิน ได้ยินแต่โตนั้น อือ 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 ถ้ากินเด้อ เกี่ยวหญ้าเด้อ ฮะ อือ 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 ยังบ่ได้เกี่ยว อือ มาก่อนเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ บัดพอดีเพิ่นแนมเห็นหมู่เพิ่นกิน เพิ่นก็หลั่งมาเองเพิ่นดอกเนาะ ไปเกี่ยวหญ้าให้มันก่อน เอิ้นกันมาแซวๆ เห็นตัวหนึ่งมาแล้วก็เอิ้นกันมาแซวๆ หลั่งหยาบๆมาแล้วพี่น้อง เกี่ยวหญ้าพวมแดดฮ้อนพี่น้องเอ้ย คายหญ้าหมดแล้วเนาะ เกี่ยวไวอย่ามันบาดมือพี่น้อง เกี่ยวเอาทีละอันละอัน มาล้อกำอยู่แล้วมัน ห้องกันมาเซลๆแล้ว บ่ได้ตัดจำปานใดเนาะ ตัดแก่โพดแล้วมันบ่อยากกิน ตัดอ่อนๆมันกิน เครื่องตัดหญ้าก็มีหั่น ตัดแต่มันจะเป็นอะไรเอานี่ก็เอาดีกว่าพี่น้อง ก่อนก่อน อ้าวอ้าวไล่ชนกันเลยอ้าว ไล่ชนกัน กินวัดคุโต เอาลูกอ่ะ ให้เพิ่นกินไปก่อนทีละน้อยละน้อยตัดให้ใหม่เนาะ ถ้ามันกินหลายโตญาติกินแล้วใครเนี่ยพี่น้อง เกี่ยวให้กินตัวเดียวตัวเดียวแล้วก็ เลือก ลูกเด็กเล็กแดง ตัวบ่าวจอนเพิ่นตัดมือนะ โป่งแตกกำอยู่เนาะ อย่าชนกัน อย่าชนกัน เกี่ยวนำก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย สาวดำๆ มันหาชนแต่หมู่ นี่เพิ่นเก่งแท้ได๋ สาวงามมันเก่งกว่าหมู่ได๋เพิ่น ไล่ชนตัวนั้น ไล่ชนตัวนี้ แม่บักเถิกดำ งัวน้อยบ่ทันงัวใหญ่ งัวน้อยทางพุ้น ตอนนี้ก็หญ้าตัดหญ้าเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องค่ะเพิ่นกินหลายเติบแล้วก็สิพอแล้วเนาะเอาคกเลย หน่วยใหญ่ดิโอ้ยน้ำมันปัก นาวแป้นบ่มีเนาะไปซื้ออยู่ห้านมาปลูกแล้วมีแต่มะนาวใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย เมื่อก่อน น้องมิวบ่ฮู้นอนหรือยัง ยังบ่นอนอยู่บ่ ให้แม่ใหญ่อุ้ม โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพบกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องจะได้ก็ ฝากเบิ่งโฆษณาให้สาวพรนี่เด้อพี่น้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุทุกคนเด้อที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วพี่น้อง
หิวนมแล้ว
คนหิวนมพี่น้อง โอ้ก็ไกวเนาะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องนานสบายดีสวัสดีพี่น้อง